แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข และวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นเพิ่มเติม ตรงนี้นะครับสำนักงานกจกทและกอบตเนี่ยเขาได้มีหนังสือที่ว2064 ลงวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 เป็นการแจ้งแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ เงื่อนไข วิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่า ตามที่สำนักงานกจกทและกอบตเนี่ย ได้มีการประกาศกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไข อัตราและวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่น ในเรื่องของมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข อัตราและวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ไปแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อให้การรับเงินประจำตำแหน่งการเบิกจ่ายเงินประจำตำแหน่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงแจ้งซักซ้อมแนวทางปฏิบัติ เพิ่มเติมนะครับเรามาดูกันนะครับว่า รายละเอียดอย่างไรนะครับ ในเอกสารแนบท้ายหนังสือฉบับนี้เนี่ยมีอยู่หลายประเด็นด้วยกันหนึ่งก็คือหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการให้ได้รับเงินประจำตำแหน่งสำหรับตำแหน่งนิติกร ที่ได้รับความคุ้มครอง2ปีตามประกาศข้อ3วงเล็บ1และข้อ7หลักเกณฑ์ก็คือ1เนี่ยต้องได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งระดับชำนาญการแล้ว ระดับชำนาญการพิเศษหรือระดับเชี่ยวชาญก็ได้นะครับ2เนี่ยได้รับประกาศนียบัตรเนติบัณฑิตไทยตามประกาศกจกทและกอบต เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการคัดเลือกเพื่อเลื่อนและแต่งตั้งข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นตำแหน่งประเภททั่วไปประเภทวิชาการให้ดำรง ตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้น พุทธศักราช 2561 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2562 ข้อ 15 วรรค 2 ต่อมาประเด็นที่ 2 ตำแหน่งนิติกรที่ได้ยื่นประเมินเพื่อขอรับเงินประจำตำแหน่ง ไว้ก่อนประกาศฉบับนี้มีผลใช้บังคับจะต้องดำเนินการอย่างไร ตามข้อ 3 วงเล็บ 1 และข้อ 7 เนี่ย หลักเกณฑ์ก็คือการใดที่อยู่ระหว่างการดำเนินการหรือดำเนินการตามมาตรฐานทั่วไปหรือหลักเกณฑ์เดิมไม่แล้วเสร็จให้ดำเนินการตามมาตรฐานทั่วไปและหลักเกณฑ์เดิมต่อไปจนแล้วเสร็จ ทั้งนี้วันที่มีผลให้ได้รับเงินประจำตำแหน่งต้องไม่ก่อนวันที่ยื่นผลงานครบถ้วนและถูกต้อง โดยถือเอาวันประทับตราลงรับในหนังสือของสำนักงานเลขานุการกจจ กทจหรือกอบต.จังหวัดนะครับตรงนี้ตามประกาศ ฉบับตามประกาศ กจกทและกอบตเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการคัดเลือกเพื่อเลื่อนและแต่งตั้งข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นในสายงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 ข้อ 6 ต่อมาประเด็นที่ 3 ตำแหน่งนิติกรที่ได้ยื่นประเมินเพื่อขอรับเงินประจำตำแหน่งเอาไว้ก่อนประกาศฉบับนี้มีผลใช้บังคับ หากประสงค์จะขอยกเลิกการประเมินจะต้องดำเนินการอย่างไร ตามประกาศข้อ 3 วงเล็บ 1 และข้อ 7 ก็คือ 1 เนี่ยให้ขอยกเลิกการประเมินเพื่อขอรับเงินประจำตำแหน่งต่อกจจ กทจ หรือกอบต.จังหวัดเพื่อพิจารณา เมื่อกจจ กทจ หรือกอบต.จังหวัดมีมติเห็นชอบแล้วก็ให้มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งตามประกาศกจ กท และกอบต.เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการคัดเลือกเพื่อเลื่อนและแต่งตั้งข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น ในสายงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 ข้อ 6 วรรค 2 ข้อ 2 ให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดำเนินการออกคำสั่งให้ได้รับเงินประจำตำแหน่ง ทั้งนี้เนี่ยวันที่มีผลให้ได้รับเงินประจำตำแหน่งต้องไม่ก่อนวันที่กจจ กทจ หรือกอบต.จังหวัดมีมติเห็นชอบให้ยกเลิกการประเมินเพื่อขอรับเงินประจำตำแหน่งและไม่ก่อนวันที่ประกาศกจังหวัดว่าด้วยหลักเกณฑ์เงื่อนไขอัตราและวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งมีผลใช้บังคับนะครับ ต่อมาประเด็นที่ 4 ตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการที่มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งและได้ยื่นประเมินเพื่อขอรับเงินประจำตำแหน่งเอาไว้ก่อนประกาศฉบับนี้มีผลใช้บังคับจะต้องดำเนินการอย่างไรและจะมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งตั้งแต่เมื่อใด ตามประกาศข้อ 7 เนี่ยก็คือ 1 ให้นำเอาแนวทางปฏิบัติตามข้อ 2 หรือข้อ 3 ของแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขและวิธีการนี้มาใช้บังคับโดยอนุโลม 2 ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพใบอนุญาตประกอบวิชาชีพต้องไม่หมดอายุ กรณีตำแหน่งสายงานวิศวกรรมหรือสายงานสถาปัตยกรรมต้องได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมหรือผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมไม่ต่ำกว่าประเภทสามัญตามประกาศกจกทหรือกอบต.เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการคัดเลือกเพื่อเลื่อนและแต่งตั้งข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น ในสายงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 ข้อ 4 3เนี่ยเมื่อได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งระดับชำนาญการแล้ว ทั้งนี้วันที่มีผลให้ได้รับเงินประจำตำแหน่ง จะต้องไม่ก่อนวันที่ประกาศกจจ กทจ หรือกอบต.จังหวัด ว่าด้วยหลักเกณฑ์ เงื่อนไข อัตรา และวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งมีผลใช้บังคับนะครับ ต่อมาประเด็นที่ 5 ผู้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการ ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่ง และยังไม่ได้ยื่นประเมิน เสนอขอความเห็นชอบ เพื่อขอรับเงินประจำตำแหน่ง จะมีสิทธิ์ให้ได้รับเงินประจำตำแหน่งตั้งแต่เมื่อใด ตามประกาศข้อ 7 ก็คือให้ผู้นั้นยื่นความประสงค์ เพื่อยืนยันว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนในการได้รับเงินประจำตำแหน่ง และให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลออกคำสั่งให้ได้รับเงินประจำตำแหน่ง โดยให้มีผลไม่ก่อนวันที่ประกาศกจจ กทจ หรือกอบต.จังหวัด ว่าด้วยหลักเกณฑ์และเงื่อนไข อัตรา และวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งมีผลใช้บังคับ ประเด็นที่ 6 ผู้ที่เลื่อนและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการ ภายหลังที่ประกาศกจจ กทจ หรือกอบต.จังหวัด มีผลใช้บังคับ จะมีสิทธิ์ ได้รับเงินประจำตำแหน่งตั้งแต่เมื่อใด ในประเภทวิชาการระดับชำนาญการนะครับ ในข้อที่ 7 ก็คือให้ผู้นั้นมีสิทธิ์ได้รับเงินประจำตำแหน่งตั้งแต่วันที่ได้รับการแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการ โดยไม่ก่อนวันที่ประกาศกจจ กทจ หรือกอบต.จังหวัด ว่าด้วยหลักเกณฑ์และเงื่อนไข อัตรา และวิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งมีผลใช้บังคับนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข และก็วิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งเพิ่มเติม ตามประกาศกจ กท และกอบต.ในเรื่อง มาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข อัตรา วิธีการจ่ายเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ตามหนังสือสำนักงานกจ กท และกอบต.ที่มท 0809.3/ว 2064 ลงวันที่ 19 พฤษภาคม 2566